ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ มีเวลา ตีห้าครึ่ง เร็วมาก
ทราบผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่แล้ว
ถึงแล้วครับเชียงใหม่
ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน ลงทะเบียนข้อมูลการเดินทางก่อนเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ ผ่านระบบ
เป็นอะไร เป็นอะไรหนู
อันนี้เขาเรียกเต้าหู้อะไรนะ ฮะ เต้าหู้อะไรนะ
จะถ่ายใช่ไหม จะถ่าย เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด
โทษนะครับ อืมชาร้อน
ครับผม
นี่มันชาเย็นปะ นี่มันชาเย็นนะ
ปาท่องโก๋
นิ่มมาก
รีวิวชิมให้หน่อย
โอ้ยจะมาถ่ายฉันนะ
ไม่ไม่เห็นหน้าหรอก
ที่อย่างเงี้ยไม่ถ่ายฉัน
อาชิมชิม
กล้องอะไรกล้องสดเหรอ
เออ
ของสด
อย่าใช้
ไม่สวยอะไม่แอบมาก
อย่าใช้ฟิลเตอร์เยอะหลาย
ไม่ให้เห็นหน้า ให้เห็นแค่ แค่ปาท่องโก๋
เอาเห็นก็ได้เห็นนิดนึงก็ได้อะ
เห็นหน้าเห็นหน้ามันนะไม่อยากเห็นหน้า
โอเค ปาท่องโก๋โจ๊กต้นพยอมครับ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อะไร
นะ
รีวิวโจ๊กหน่อย
มึงก็ถ่ายเมียเธอบ้างสิ
อ้าม <laughs> โจ๊กชื่อดัง
มันซื้อที่ไหนมาอยู่
อ้าม สวยงาม
เช้าก็มาไปรดผักเหรอเก็บผัก
ขึ้นเขา
น้องกูร้อนสั่นกำแพงเหรอ
ฉันก็แพงมันอยู่แค่ซ้อนใช่ไหม
ไม่ คนละที่
อุทยานแห่งชาติอะไรแจ้ซ้อน
แกซ้อมมันอยู่ลำปางนะ
เออ มันไม่มีมันเป็นน้ำพุร้อนไม่ใช่เหรอ
อันนี้เขาเขาเรียกอะไรเขาอะไรเนี่ย
น้ำพุร้อนนั่นอยู่นู่น นี่ด่านขุนทด ด่าน เอ่อ อะไรนะ
เอง
ลำปางก็มีควายครับ
เขาถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ฮะ พระธาตุลำปาง เวียนหัวถ่ายอย่างเงี้ย
แรงเท้าค่ะ
อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับโรงแรมครับครบปะครับครบ
โอ้ยอย่าไปแดดมันร้อน มาตรงนี้แดดมันไม่ร้อน แม่เขาตั้งใจมาเชียงใหม่เขาอยากไปพระธาตุช่อแฮนู่น
ชวิชาจารณสัมปันโน สัพพังสา อาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเว โทวินยูหิติสุ ปันโนภควโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภควโตสาวกสัง โฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน วโตสาวกสังโฆยาทิทัง ตาริปุริสยุคานิอัตตปุริส พลาเอสภควโตสาวกสังโฆ หุเนโยปาหุเนโยตะ โยอัญชลีการณิโยอนุตตรัง เขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู โรปุริสธัมมสารถิสัทธา มุสานังพุทโธภะ วากาโตภควตาธัมโม ทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ตรงนี้เป็นจุดว่า เข้าไปดูพระธาตุกลับหัวนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ต้องพิสูจน์ดูครับ เข้ามาข้างใน ดูข้างในครับเนี่ย สุดประตูครับ ธาตุกับหัว มองไม่เห็นเลย
ไปทางโน้นไหมคะ
เดี๋ยวสิ
ไม่ค่ะเที่ยว
นั่งรถมาครับ
ใช่ยอดเจดีย์หัวขาดนะ
ใช่ ชมเมืองค่ะ
โอ๊ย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 ไปไหน
<laughs> ขี่รอบธาตุพระธาตุ
รอบพระธาตุ
ได้
รอบเมืองรอบเมือง
รอบเมือง
ผมลงว่าลงขอพรพระนางจามเทวีก่อนได้นะครับ
ได้ไหม ลงไหม เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ใส่อันใส่ฟักทองกับมะพร้าวนะเจ้า
ไปต่อครับ
ม้าเนี่ยเขาใส่เปลือกไม้ให้มันใช่ไหมคะรองเท้าให้มันใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ใส่เปลือกไม้ก็
เขาใส่รองเท้าให้มันใช่ไหม นิดนึง อายโยยิ้ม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 อย่าเพิ่งกินขนมสิโยหันมากิติ อาศัยฉันบ้าง
หนึ่ง สอง สาวเชียงใหม่เอ้ยสาวลำปาง
สาวลำปางค่ะ
<laughs>
ขี่รถมา
ขี่รถม้า
อร่อยจัง
ไม่เอาฉันไม่ชอบไม่เอาไม่ชอบกิน
ชิม ชิม
ไม่เอา
ให้ชิม ไม่ต้องกินให้ชิมให้รู้ว่ามันเป็นของลำปาง
ใช่
เอา
ขนมอะไรนะ
ขนมรังผึ้ง
ลองพึ่ง อีกเลย
นี่
นี่หันมาทางนี้ด้วย
<laughs> นี่ พูดลำปางหน่อยสิ
ลำแต่แต่เจ้า ลำขนาดเจ้า
ลำขนาด <laughs> ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงหน้า พระธาตุแล้ว
มือค่ะนี่มือ
<laughs> หันมาหน่อยสิ ยอดวิว ยอดวิวกระฉูด
เขาถามอีกเขาคือใครอีก
เราเดี๋ยวจะตอบเมนตอบในเมน
โสดค่ะอีนะ
อืมโสดค่ะตอบในเมนนะฮะ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ขี่รถม้า ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะหมดรอบแล้ว
อ๋อร้อน
ครั้งแรกในชีวิตครับ
สวย ข้างบน
นั่งรถม้าเที่ยวรอบพระธาตุ สามร้อยบาทถ้าใครสนใจก็เที่ยวได้เลยนะครับ
อ๋อมันมาด้านหลัง
อืม
อ๋อ
อะไรเพิ่งรู้เหรอเพิ่งตรัสรู้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปรูป สองคนแล้วก็อยู่บนรถมา
ครับ
แกเดี๋ยวไปถ่ายให้แกแกสองคนนะ
เออไปแกแกลงไปก่อน เดี๋ยวน้องน้องเขาก็อย่าเพิ่งลง เอาโทรศัพท์มา
หายังตา อ่ะ
เรียบร้อยค่ะ โอเค
ถึงแล้ว
โอเคค่ะ
มันจะเลี้ยวกลับใช่ไหม
นี่ม้าไม่ร้อนเหรอ
โอ้น่าสงสาร
ปกติของเขา
เออปกติของเขา
ยืนอยู่กลางทุ่งกลางนาเขาก็อยู่ได้แล้ว
อ๋อ
เออน่าสงสารเขา
อ๋อ ไหนไหนไหน
อ่าตัวเองอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปนิดนึง
โอเคครับถึงแล้วครับ เอาแมสออกแมสออก